รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับสู่รายการ Green Farm Variety นะคะ รายการที่จะนำเสนอท่านผู้ชมทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ในทุกๆวันเสาร์ ซึ่งในวันนี้ค่ะ ขออนุญาตปรับเปลี่ยนอารมณ์จากพืชอาหารมนุษย์ที่นำเสนอไป วันนี้เราจะนำเสนอว่าด้วยเรื่องของ อาหารตาและอาหารใจสำหรับคนรักต้นไม้ค่ะ วันนี้ดิฉันเดินทางมาที่คลองสาม อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ จะนำท่านผู้ชมไปยังสวนอัญมณีค่ะ ซึ่งที่นี่กล่าวได้ว่ามีผลงานในการขับเคลื่อนการพัฒนาต้นไม้ให้กับผู้ผลิตและผู้พัฒนาไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศมากมายมาแล้ว เดี๋ยวเราไปอินไซต์ด้วยกันค่ะ
รายการ Green Farm Variety ช่วง Inside Farm
ค่ะท่านผู้ชมคะช่วงนี้ขออนุญาตแนะนำเจ้าของสถานที่ที่เปิดโอกาสให้รายการของเรามาอินไซต์ค่ะ คุณปราโมทโรจน์เรืองแสงหรือว่าคนในวงการต้นไม้ เรียกเธอในนามว่าพี่จิ๋วค่ะสวัสดีค่ะพี่จิ๋วค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> ค่ะ ในบทบาททางสังคมที่ทำงานให้กับวงการต้นไม้
ครับ
พี่จิ๋วคือ
อุปนายกสมาคมไม้ประดับครับ
ค่ะเพื่อให้หลายๆคนรู้จักพี่จิ๋วเพิ่มมากยิ่งขึ้นบทเริ่มต้นที่ทำให้พี่จิ๋วเข้ามาสู่วงการต้นไม้และก็รักต้นไม้เป็นชีวิตจิตใจนี่มันเกิดขึ้น
ครับ จริงๆแล้วเกิดมาในครอบครัวที่ ขายไม้ประดับละตั้งแต่เกิดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อผมอ่ะ
อืม
ขายตั้งแต่วังสราญรมย์ยังไม่มีสนามหลวงเลยตอนนั้นผมก็ยังไม่เกิดเลย
โอ้โห อืมอืม
ฮะแล้วก็ย้ายมาสนามหลวงพอเราเริ่มจำความได้ก็ไปช่วยคุณพ่อขายต้นไม้
อืม
แล้วตอนที่เราไปช่วยคุณพ่อที่สนามหลวงเนี่ยเราก็ได้เห็นต้นไม้หลากหลาย
ซึมซับกับเรื่องความผูกพันกับต้นไม้มาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อจนกระทั่งถึงตัวเองเลยต้นอะไรคะพี่จิ๋วที่อยู่ในกระแสยุคห้าสิบปีก่อน
อ๋อยุคยุคคุณพ่อผมตอนนั้นก็จะนิยมไม้ต่างประเทศนะฮะ
ค่ะ
ยุคกล้วยไม้ก็จะเป็นแคทริยา
ค่ะ
เป็นแวนด้าสำหรับผมเองอ่ะผมเปลี่ยนแนวจากคุณพ่อคือเพื่อนคุณพ่อเนี่ยเขามีกลุ่มหนึ่งเขาสะสมต้นบอนไซเล่นบอนไซ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ฮะก็ไปคลุกคลีกับบอนไซอยู่สักสิบกว่าปีแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มสนใจพวก ไม้ป่า
อืม
คือไปเห็นรองเท้านาลีเนี่ย
ค่ะ
รองเท้านาลีก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเพราะดอกบานได้เป็นเป็นเดือนเลย
อืม
เริ่มเก็บรองเท้านาลีแล้วก็จะมีพวกไม้ด่างเนี่ยก็คือของแปลก
พี่จิ๋วก็ปิ๊งความประหลาดของต้นไม้ที่มันด่างตั้งแต่ยุคนั้นเลยตั้งแต่เลี้ยงรองเท้านาลีเลย
ใช่ ครับ ครับ
ไปยังไงมันยังไง พี่จิ๋วคือนักปรับปรุงพันธุ์อโกลนิมา
ดรสุรวิทย์เนี่ยอาจารย์โอเนี่ยมาที่บ้านผมตอนนี้ผมก็มีพวกไม้สะสมอยู่แกก็ถามพี่จิ๋วอันเนี้ยแบ่งได้ไหม
ค่ะ อืมอืม
ผมก็ถามแกว่าเอาไปทำอะไรอาจารย์แกบอกเอาไปผสมโกนิมาน่าผสมก็เลยบอกเออมันเป็นไม้ indoor ที่น่าทำตัวหนึ่งก็ร่วมกันกับดรสุรวิทย์เนี่ยอาจารย์โอเนี่ยแล้วก็ตั้งชมรม
กับอาจารย์โออืม ค่ะค่ะ
ผู้พัฒนาพันธุ์ไม้ประดับเมื่อปีคศสองพัน
ค่ะ
สองพัน ก็ตอนนี้ก็ประมาณ
อ่า
ยี่สิบปีพอดี
ยี่สิบปีค่ะ
ครับคืออะโกนิมาเนี่ยจะมีต้นหนึ่งที่มีสีแดงอยู่ในใบฮะเราเอามาเป็นคู่ผสม
ค่ะ ค่ะ
แล้วทำให้เกิดสีถ่ายทอดสีแดงมาที่ลูกผสมเนี่ยโอออกมาก็เป็นสร้างความฮือฮาให้กับวงการอะโกนิมาของโลกได้เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าว่าเมืองไทยเราเนี่ยทำอะโกนิมาสีแดงได้
ค่ะนี่ค่ะนี่คือต้นไม้ที่ถือว่าจุดเริ่มต้นจากพี่จิ๋วกับดรสุรวิทย์วรรณไกรโรจน์ถือว่าเป็นคนที่ปิ๊งขึ้นมาว่าไม้ในกลุ่มเขียวหมื่นปีในอดีตที่เราเรียกกันใช่ไหมพี่จิ๋ว
ครับ ครับ
นะเอ๊ะปกติเขียวหมื่นปีมันชื่อสีเขียวนะพี่จิ๋วและอาจารย์โอถือว่าร่วมกัน
ครับ
ร่วมกันพัฒนาปรับปรุงพันธุ์
ครับ
และนี่คือภาพรวมนี่คือภาพรวมเพราะยังไม่ได้เจาะจงชื่อนะคะเป็นภาพรวมนะพี่จิ๋วนะให้รู้ว่านี่แหละจากอดีตที่เรารู้จักกันในนามของเขียวหมื่นปี
ครับ ฮะ
เขาไม่ใช่สีเขียวเขามีสีแดงๆอย่างที่เห็นนี่แหละ
ครับ
คือคือผลพวงจากการ
ครับ
ปรับปรุงพันธุ์หรือพัฒนานั่นเองผลงานแรกที่ถือว่าประจักษ์แล้วก็คือหาความลงตัวของเขาคือต้นนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ไหมฮะ เป็นรุ่นพี่ของต้นนี้ฮะ
ต้นพี่ค่ะ
ครับเพราะต้นนั้นน่ะผม
ขายไปแล้ว
ถือว่าเป็นต้นแรกเลยที่ได้สีแดงทั้งใบมีต่างชาติติดต่อมาก็ก็ขายเข้าไปต้นที่ขายไปก็ตั้งชื่อว่ามณีนำโชค
ค่ะ
ต้นนี้ที่ตามมารุ่นหลังนะฮะ
ค่ะ นอกจากจะเรียกว่าเป็นพืชในสกุลของอโกลนิมา
อโกนิมาเนี่ยแล้วก็หลังจากนั้นประมาณก็หลายปีอยู่ดรสุรวิทย์เนี่ยไปขอพระราชทานชื่อจาก
ค่ะ อืม ไทยๆเลยให้เป็นไทยๆ
พระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันสมัยสมัยนั้นท่านยังเป็นสมเด็จพระบรม
ค่ะค่ะ ค่ะ
ท่านประทานชื่อว่าแก้วกาญจนา
ที่เราคุยกันเมื่อสักครู่พี่จิ๋วบอกว่าพี่จิ๋วเริ่มสนใจเรื่องหินไม้ด่างคำว่าไม้ด่างเนี่ยมันค่อนข้างจะตรงกับกระแสปัจจุบันต้นไม้ทุกชนิดสามารถด่างได้หมดหรือไง
พืชทุกชนิดเนี่ยสามารถด่างได้หมดเลยตอนนี้มันก็คือการด่างเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงเซลล์ยีน
ค่ะ
ดี เอ็น เอ อะไรประมาณนี้ฮะของของพืชฮะ
เออของต้นไม้ของพืชเลยอืมอืมอืม
ครับ แล้วก็เป็นการกลายพันธุ์นะฮะ
ค่ะความนิยมของคนที่เล่นหรือสะสมไม้ด่าง
นักสะสมเลยนะฮะเขาเขาต้องการของของของด่างที่หายากโตช้าขยายพันธุ์ยาก
เอออย่างพี่จิ๋วเนี่ยถือว่านักสะสมต้องเอาตัวเอง อ่า
อันนั้นจะเป็น
เอาใหม่เอาใหม่ช้า
หายากโตช้าขยายพันธุ์ยาก
ๆอ่า
นะฮะอย่างพวกต้นปรงเนี่ยปรงถ้าเป็นปรงด่างเนี่ยจะราคาสูงมากเพราะปรงปกตินี่ก็โตช้าอยู่แล้ว
อ่า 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 ค่ะ
เนี่ยพอมาด่างด้วยโอ้ยิ่ง
โอ้โหนะคะ
แล้วก็อย่างตอนนี้ที่เขานิยมก็คือกลุ่มของไม้ indoor ไม้ประดับภายใน
อืม ค่ะ
ซึ่งเดิมทีก็เป็นไม้เขียวมอนสเตอร่าฟิโลเดนดอนอะไรพวกนี้
ค่ะ
พอมีด่างขึ้นมา
อืม
ก็มีราคา เพราะว่าไม้ด่างจะสวยกว่าไม้เขียวฮะ
ค่ะ ค่ะเอายกตัวอย่างไม้ยืนต้นให้คนเขารู้จักนิดหนึ่งที่สะสมไว้ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันยังเห็นอยู่เออ
ครับ ต้นต้นกลางฮะ
ค่ะ
ต้นต้นนี้ก็ปลูกมาตั้งยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะก็ตอนนี้ก็ใหญ่พอสมควร
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ่ะ
ฮะตอนนี้ที่เรามีก็มีไม้ยืนต้นไม้พุ่มไม้ล้มลุก
ค่ะ
กล้วยไม้เฟิร์น
ค่ะ ค่ะ
บัวไม้หัว
<chuckles>
ส่วนใหญ่คือเป็นอะไรเห็นชอบ <laughs> ก็รวบรวมสะสมมาแล้วยิ่งมองว่าสามารถเอามา
นะคะ ค่ะ เออ
ปรับปรุงพันธุ์ได้ก็
ค่ะ
จะจะสนุก
ทำ อ่า ลูกผสมแบบไหนอย่างไร พักกันสักครู่เดี๋ยวเราจะให้พี่จิ๋วถ่ายทอดให้ชมค่ะ ร่วมสนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก สินค้าคุณภาพในเครือประวิทย์กรุ๊ป
ปุ๋ยเกล็ดเรือใบไข่มุก ปุ๋ยเกล็ดคุณภาพสูง ละลายน้ำง่าย โดยเอเวอร์กรีนแลนด์